ประโยคเดียวโซเชียลเดือดระอุคริสหอวังลั่นวันนั้นที่สารภาพไม่เหมือนที่พูดวันนี้ หลังจากที่สาวนิ้งชัญญาได้ให้สัมภาษณ์แล้วก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นมือที่3ที่ทำให้ความรักของพลอยหอวังและทูสิราษฎร์ต้องจบลงและล่าสุดพี่สาวของสาวพลอยอย่างคริสหอวังก็ได้ออกมาทวิตเคลื่อนไหวโดยเปิดเผยว่าวันนั้นที่สารภาพกับพี่ไม่เหมือนที่พูดวันนี้นี่คะงานนี้ก็ทำเอาชาวโซเชียลแห่เข้ามาคอมเมนต์และรีทวิตกันเป็นจำนวนมากค่ะส่วนกระแสหลังจากที่สาวนิ้งให้สัมภาษณ์ไปในช่องทางทวิตเตอร์ก็ยังคงมีการพูดถึงกันอย่างต่อเนื่องทำให้แฮชแท็กพลอยหอวังยังคงติดเทรนด์อยู่ในทวิตเตอร์พร้อมกำลังจะทะลุ1ล้านทวิตแล้วค่ะและล่าสุดก็ได้เกิดแฮชแท็กใหม่นิ้งชัญญาซึ่งในขณะนี้ก็ได้ติดเทรนด์ทวิตเตอร์เป็นที่เรียบร้อยแล้ว อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ